หน่วยที่ 12 ประนีประนอมยอมความ ประนีประนอมยอมความ 1. ความหมายและลักษณะของสัญญาประนีประนอมยอมความ ความหมายและลักษณะของสัญญาประนีประนอมยอมความ คือสัญญาซึ่งเป็นผู้สัญญาทั้งสองฝ่ายยอมระงับข้อพิพากษาอันใดอันหนึ่งซึ่งมีอยู่ หรือจะมีขึ้นให้เสร็จไปด้วยต่างยอมผ่อนผันให้แก่กัน ซึ่งการยอมผ่อนผันนี้อาจจะเกิดจากคู่กรณีเอง หรือเกิดจากการไกล่เกลี่ยของบุคคลที่ 3 ก็ได้ โดยลักษณะของสัญญาประนีประนอมยอมความมีดังนี้ 1. เป็นสัญญาที่ทำขึ้นระหว่างบุคคลทั้งสองฝ่าย 2. วัตถุประสงค์เพื่อระงับข้อพิพาท คือในสัญญาต้องมีข้อความที่สะท้อนถึงการตกลงกันให้ได้มาซึ่งข้อสรุปอันใดอันหนึ่งเพื่อระงับข้อพิพากษา จึงจะจัดเป็นสัญญาประนีประนอมยอมความ เช่น สุนัขของนายเอไปกัดน่องของนายบี นายบีเรียกค่าเสียหาย 2,000 บาท นายเอคิดว่าเป็นจำนวนเงินที่สูงไป จึงขอต่อรองเหลือ 1,500 บาท แล้วเขียนสัญญาว่า นายเอตกลงจะให้เงินนายบี 1,500 บาท ในวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2557 เพียงเท่านี้ก็ยังไม่จัดเป็นเนื้อความของสัญญาประนีประนอมยอมความ 2. การทำสัญญาประนีประนอมยอมความ การทำสัญญาประนีประนอมยอมความ กฎหมายวางหลักไว้ดังนี้ 1. ผู้ทำสัญญาต้องเป็นคู่กรณีหรือตัวแทนที่ได้รับมอบหมาย 2. เป็นข้อความที่คู่ความยอมสละสิทธิเรียกร้องตามมูลหนี้เก่าโดยที่ทั้งสองฝ่ายยอมผ่อนผันให้แก่กัน คำพิพากษาฎีกา 374/2748 สัญญาที่ไม่มีข้อความอันเกี่ยวข้องการระงับข้อพิพาทไม่ถือเป็นสัญญาประนีประนอมยอมความ 3. สัญญาประนีประนอมยอมความเป็นสัญญาที่ไม่มีแบบ แต่ต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อ ฝ่ายที่ต้องรับผิดจึงสามารถฟ้องร้องบังคับคดีได้ 4. ในสัญญาประนีประนอมยอมความ ต้องมีการระบุวัตถุประสงค์ไว้ในสัญญาเพื่อระงับข้อพิพากษา 3. ผลของสัญญาประนีประนอมยอมความ เมื่อคู่กรณีทำสัญญาประนีประนอมยอมความกันแล้วก่อให้เกิดผลดังนี้ 1. ทำให้สิทธิเรียกร้องเดิมทั้งสองฝ่ายระงับสิ้นไป 2. แต่ละฝ่ายได้สิทธิขึ้นใหม่ตามที่ระบุไว้ในสัญญา 3. หากแต่ละฝ่ายไม่ปฏิบัติตามสัญญาให้อีกฝ่ายฟ้องร้องต่อศาลบังคับคดีได้ อีกฝ่ายปฏิบัติตามสัญญาได้ หน่วยที่ 12